จากตอนที่แล้วครับผมพูดถึงแบรนด์แลนด์เฮาส์กับศุภาลัยไปคร่าวๆนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตพูดต่อหลายแบรนด์หน่อยละกันนะครับ สวัสดีครับก็มาติดตามกันต่อนะครับกับคำถามที่เพื่อนๆถามไว้ว่าจะซื้อบ้านเดี่ยวสักหลังหนึ่งจะเลือกแบรนด์ไหนนะครับจากตอนที่แล้วครับผมพูดถึงแบรนด์แลนด์เฮาส์กับศุภาลัยไปคร่าวๆนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตพูดต่อหลายแบรนด์หน่อยละกันนะครับขอเริ่มจากแสนสิริก่อนนะครับแบรนด์ยอดฮิตยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแสนสิริเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหมู่บ้านเขาก็จะมีหลาย segment นะครับในส่วนของตัวบ้านเดี่ยวเนี่ยนะขอเริ่มจากตัวบ้านเดี่ยวก่อนละกันนะครับตัวแพงสุดของเขาคือบ้านแสนสิริเลยราคาหลังนึงเนี่ยก็ประมาณเป็นร้อยล้านบวกนะครับปัจจุบันก็ปิดการขายไปแล้วเนาะขายครบหมดแล้วสามสิบหกหลังนะครับข่าวเขาก็ออกเรื่อยๆว่าโอเคเขาปิดการขายหมดแล้วบ้านละสองร้อยบ้านหลังละสองร้อยล้านอะไรอย่างงี้นะครับโซนพัฒนาการนะครับก็แบรนด์ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกในส่วนของนาราสิรินะนาราสิรินี่ก็จะเป็นราคาแบรนด์บนของของทางแสนสิริเขานะครับราคาก็ สามสิบ สี่สิบ ล้านถึง แปดสิบ ล้านนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเศรษฐสิริครับเศรษฐสิริก็สิบล้านบวกยี่สิบล้านนะครับแล้วก็แบรนด์ล่าสุดที่ทางแสนสิริเขาปั้นมาค่อนข้างบุกตลาดเยอะก็คือตอนนี้คือเป็นในส่วนของบุราสิรินะครับก็จะเป็น segment ช่วงประมาณสิบล้านบวกเช่นกันนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ตัวล่างนิดหนึ่งนะครับก็จะมีคณาสิริอนาสิริต่างๆนะครับลงใช้ชื่อคล้ายๆไทยๆแบบนี้ครับก็ในส่วนของบ้านเดี่ยวของแสนสิริเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับข้อดีของเขาคือบริการหลังการขายดีเช่นเดียวกับแลนด์เฮาส์นะก็จริงๆแล้วเนี่ยการจะซื้อบ้านก็ต้องไปดูบรรยากาศก่อนดูแบบบ้านดูฟังก์ชันนะครับดู type ว่าเราชอบไหมนะชอบแบบที่มีสวนหรือชอบแบบที่ดินใหญ่บ้านเล็กที่ดินเล็กบ้านใหญ่อะไรก็แล้วแต่เราต้องไปดูนะครับแบรนด์ต่อมาครับของ เอส ซี Asset อ่า เอส ซี Asset เนี่ยจะเน้นกลุ่ม Luxury เป็นหลักถ้าเราสังเกตนะคือจะมีแบรนด์อ่าที่ชื่อว่า Grand Boulevard Boulevard ต่างๆนะครับ Pave นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์บ้านของทาง เอส ซี เอส ซี เนี่ยเขาจะให้เรื่องของฟังก์ชันบ้านมาค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยนะแล้วก็จะให้ความสำคัญเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของลูกบ้านนะถ้าเราเคยไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านพวก Boulevard นะครับจะเห็นว่ารปภหรือว่าในส่วนของประตูจะมีสองชั้นเข้าไปแล้วต้องผ่านชั้นหนึ่งชั้นสองและแม้แต่ซอยต่างๆจะต้องมีในส่วนของคีย์การ์ดเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็นจุดเด่นของแต่ละโครงการนะครับในส่วนของแบรนด์บ้านหรูของ เอส ซี ก็จะเป็นพวกแบรนด์ Gentry นะครับหมู่บ้าน The Grand ต่างๆนะฮะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนชอบอีกแหละว่ายังไงนะครับ เอส ซี ที่หมู่บ้านเยอะๆก็จะมีโซนทางราชพฤกษ์เนาะอีกแบรนด์หนึ่งนะครับแบรนด์ยอดฮิตเลยทุกท่านรู้จักแน่นอนครับ เอ พี นะ เอ พี นะครับแบรนด์บ้านเดี่ยวของ เอ พี หลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับแบรนด์ตัวบนก็จะเป็นในส่วนของ The Palazzo นะครับ The Palazzo ก็ราคาก็หลายสิบล้านนิดหนึ่งนะครับรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ The City นะครับที่ตอนนี้มีการทำตลาดค่อนข้างเยอะนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ Centro นะแบรนด์บ้าน Centro เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ ขายดีของเขานะครับเป็นหมู่บ้านที่ราคาเอื้อมถึงนะราคาเริ่มต้นที่ห้าล้านนะครับในส่วนของบ้านเพื่อนหรือบ้านน้องสาวเพื่อนน้องสาวก็อยู่เซนโทรเหมือนกันก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆอะไรต่างๆนะครับส่วนกลางแบบบ้านไทยบ้านแล้วก็ในเรื่องของที่ตั้งก็มีค่อนข้างหลากหลายมีแบบว่าเกือบทุกทำเลในกรุงเทพให้เลือกนะครับก็เป็นเป็นในส่วนของหมู่บ้านที่พูดง่ายๆว่าหลายๆคนเอื้อมถึงแหละแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเขาออกแบบมาตอบโจทย์มาค่อนข้างดีจึงเป็นในส่วนของตัวเลือกบ้านเดี่ยวที่มีคนเลือกผมผมมองว่ามากที่สุดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าหมู่บ้านเซนโทเนี่ยขายดีมากจริงๆนะขายดีมากๆนะครับเปิดโครงการไหนมาก็โซเอาเกือบทุกโครงการก็ต้องลองไปดูว่าที่ทำไมเขาขายดีเพราะอะไรอย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือเขาจ้างมาให้พูดนะแต่ผมมาแนะนำให้ฟังเฉยๆว่าถ้าเพื่อนอยากจะดูจริงๆแล้วเนี่ยลองไปหาดูสักนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ดูบ้านมาเยอะก็โอเคก็ขอเลือกพูดบางแบรนด์ก่อนแล้วกันนะครับคือแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งบริการหลังการขายของเขาค่อนข้างดีนะครับแต่ไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้องซื้อแต่แบรนด์ใหญ่อย่างเดียวถ้าเกิดว่า location หรือแบบบ้านของแบรนด์อื่นที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะทุกคนชอบหรือท่านชอบก็ซื้อได้เลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนใช้ชีวิตนะเราไม่จำเป็นจะต้องมาเชื่อผมว่าผมแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้นั้นคนนู้นแนะนำแบบนู้นแบบนี้นั้นจริงๆแล้วสิ่งที่จำเป็นคือเราตัวเราคือที่เป็นคนอยู่เนี่ยต้องเข้าไปดูเองนะครับอีกแบรนด์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะพฤกษานะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยที่มีจำนวนหมู่บ้านจำนวนบ้านขายมากที่สุดนะครับพฤกษาเนี่ยเป็นบ้านที่พูดง่ายๆว่าถ้าเปรียบเหมือนแบรนด์รถยนต์ก็เหมือนโตโยต้านะซื้อง่ายขายคล่องเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าบ้านพฤกษาเนี่ยมีทุกพื้นที่เลยจะไปตรงไหนมุมไหนส่วนไหนของกรุงเทพเนี่ยเจอหมดปริมณฑลก็เจอหมดตอกซอกซอยมุมอยู่ลึกแค่ไหนก็เจอบ้านพฤกษานะครับแล้วบ้านพฤกษาบ้านเดี่ยวมีแบรนด์อะไรบ้างหลายๆคนคงเห็นแล้วครับภัสสรภัสสรก็มีหลายเกรดครับมีตั้งแต่สี่ล้านจนกระทั่งถึงเกือบยี่สิบล้านนะครับแบรนด์เดอะปลามนะครับแบรนด์ในส่วนของบ้านพฤกษาแบรนด์ดีไลท์แบรนด์วิวนะครับแต่ละแบรนด์ต่างกันอย่างไรเอานี้จริงๆแล้วต้องเข้าไปดูบรรยากาศนะครับถามว่าต่างกันอย่างไรหนึ่งเลยต่างกันในเรื่องของหนึ่งทำเลที่ตั้งสองคือสังคมหรือว่าในส่วนของอ่าแบบการออกแบบบ้านภายในหมู่บ้านเขาว่าส่วนกลางเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็การจัดพื้นที่ layout ภายในเป็นอย่างไรนะครับราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะวันนี้ผมก็จะพูดประมาณสี่แบรนด์ก่อนนะครับสี่แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ top สิบ ของประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับแบรนด์อื่นๆก็บุกเยอะนะครับก็ขออนุญาตแนะนำประมาณนี้ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเท่าที่สัมผัสมาเนี่ยลูกค้าส่วนมากอยู่ประมาณหมู่บ้านพวกนี้แหละแต่แบรนด์อื่นถามว่าดีไหมดีครับมีเยอะนะครับแบรนด์อื่นไม่ต้องว่าผมนะว่าผมไม่เชียร์ไม่อะไรนะผมก็แอบชอบอยู่แหละแอบชอบอยู่ในใจเพราะไปดูเรื่อยๆพาเพื่อนไปดูบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ตรงเนี้ยเป็นในเรื่องของการที่ถ้าเกิดท่านใดสนใจจะซื้อบ้านเนี่ยสามารถเลือกหาชมได้ง่ายเพราะว่าเขามีทำเลและมีที่ตั้งให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคามีค่อนข้างเยอะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการแนะนำแบรนด์บ้านเดี่ยวนะครับก็ผมขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับคลิปถัดไปผมจะแนะนำเรื่องคอนโดนะครับว่าคอนโดที่ไหนโอเคแล้วจะเลือกคอนโดอย่างไรทำเลไหนหรือแบรนด์ไหนมีตัวไหนให้เราไปช็อปหรือเข้าไปดูกันบ้างก็ฝากติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ